เมื่อกี้เดินขึ้นมาจากรูนี้ มองมาทางนี้ก็เจอ Marina bay sands Garden by the Bay Bay South
อ๋อ
Bay South ก็คือทางนี้เนาะ เราเดินมาจากตรงนี้ แล้วก็เดินเข้าห้าง ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้
ทางเข้าหลักก็จะสองทาง ทางที่หนึ่งก็คือเชื่อมจากตึกเรือ ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือน่าจะเป็น main ทางเข้าหลักก็คือจากนี่ Flower Dome อันนี้ Cloud Forest เราจะไปเข้าตรงนี้แล้วกัน แล้วตอนกลับเราก็จะกลับตรงนี้
Christmas Wonderland สองธันวาถึงหนึ่งมกราอุ้ยถึงหนึ่งมกราเองเนาะ
ใช่แล้ว
หกโมงครึ่งนี่นี่เราจองรอบนี้มา
หลังหนึ่งมกราก็ยังมีอยู่ แต่ว่าไม่ได้ตกแต่งคริสต์มาสแล้วเท่านั้นเอง
คนละแปดเหรียญสิงคโปร์
แปดเหรียญนั่นก็คือจองมาตั้งแต่ต้นเดือนธันวา แต่เกิดเพิ่งมาจองใกล้ๆก็สิบเหรียญ จองวันนั้นเข้าวันนั้นเลยก็สิบสอง
ที่เราจองมาก็คืออันนี้ก็คือสีดำๆตรงนี้ รอบๆตรงนี้แค่ตรงนี้เอง
ถ้าเกิดว่าจะเอาหมดทุกอย่างเลยอ่ะ โดมโดมตึกตึกอะไรทั้งหลายเนี่ยก็สี่สิบถึงห้าสิบ แต่ของเราเอาแต่เดินในสวนอย่างเดียวก็เลยซื้อมาสิบดอล
เมื่อกี้เดินเข้าไป shuttle service
กลับประหยัดแรงขาซะหน่อย ปรากฏว่าคนละสามเหรียญนึกว่าฟรี
เขาไม่ได้เขียนว่าฟรี shuttle service ซะหน่อย
เออ นั่นน่ะสิเนาะ เออ เราก็ก็ innocent เองแหละ
สงสัยแถวนี้จะเป็นที่ผสมพันธุ์ของแมลงปอเนอะโอ้ยดูอันนี้ดิ น่ารักจังเลยอ่ะ เป็นรูปหัวใจเลย โห เป็นทางเดินยาวเลยอ่ะ ดีจังเลยเนาะ ตรงนี้เราเดินฟรีนะ ไม่ได้เสียเงินนะ เดี๋ยวเราขึ้นสะพานลอยตรงนี้ไปฝั่งนั้นกันดีกว่าเนาะเหมือนสวนที่ให้เข้ามาเดินเล่นฟรีเลยนะ ที่เป็นทางเดินยาวๆตรงเนี้ย สวยเนาะ
โอ้
เนี่ยคือเดินฟรีหมดเลยนะ เนี่ยแถบๆเนี้ยเดินฟรีหมดเลย สวยมากอ่ะ
อ๋อ กับกับเส้นสีฟ้านี่ด้วยหรือเปล่า
ถ้าในนี้มีสวนสัตว์ด้วยจะเป็นยังไง ปกติไม่มีสวนสัตว์ก็สี่สิบแล้วนะ
Perfect สวนสัตว์ของที่นี่ไปอยู่กลางประเทศที่มีบึงบึงเยอะ
อืม Chinese Garden เอ๊ะ ตรงนี้เขาให้เราเข้าฟรีได้เลยเหรอ
ๆ นั่น
แล้วตรงไหนที่เสียเงินวะ อันนี้คือเหมือนเขาไปขนหินมาจากที่ไหนเลยเนาะ หรือเขาปั้นเองอะ
หรือว่าแบบทำแกนกลางขึ้นมาเสร็จแล้วก็เอาหินมาแปะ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 
เหรอ
เหมือนของจริงเลย
ก็เหมือนของจริงเลยนะ ถ้าสร้างเองมันก็คงไม่ได้ขนาดนี้หรอกมั้ง มันต้องเป็นธรรมชาติสร้างนั่นแหละ แล้วเขาก็ไปขนมาไง
โอ้ใช่ใช่
อันนี้คือสวนอินเดีย
ก็คือต้องมีผนังเปื้อนๆแล้วก็มีต้นโพต้นไทรอยู่ มันเปื้อนเท่าเทียมกันทุกอันเลย เราจงใจให้มันเปื้อนแน่นอน แล้วก็ตรงกลางก็มีต้นไม่รู้เรียกอะไร ก็เรียกต้นโพต้นไทรไปก่อนแล้วกัน
อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม โดมที่เสียเงินค่าเข้า
ใช่ Flower Dome
สวนข้างนอกไม่มีตรงไหนเสียเลย
แต่ความเข้าใจของเนี่ยว่าเขาฉลาดนิดนึงในแง่ที่ว่าปกติตรงเนี้ยถ้ามันเป็นแค่สวนสวนเฉยๆ ซึ่งก็มีส่วนที่เราเข้าฟรีอยู่ใช่ไหมมันก็คือสวนอะแต่ว่าเขาเอาหนึ่งคือมัสคอตหรือแลนด์มาร์คที่ดึงดูดอย่างเช่นเขาเรียกว่า Supertree เนี่ย ที่คล้ายๆต้นไม้ดึกดำบรรพ์เนี่ยเอามาเป็นตัวล่อหนึ่งแหละสองก็คือเอาตึกที่มันดูแปลกตาอย่างไอ้ Flower Dome กับอีกอันหนึ่งชื่ออะไรไม่รู้น่ะเอามาวางข้างหน้าเหมือนกับว่าอันนั้นคือส่วนเสียตังค์นะแต่ส่วนฟรีเนี่ยคือถ้าสมมติมีแต่สวนสวนเฉยๆเนี่ยคนก็อาจจะไม่ค่อยได้มาเพราะว่ามันก็ดูธรรมดาในส่วนที่ฟรีอ่ะแต่เหมือนกับว่าแทนที่มันจะเป็นสวนเฉยๆเขาเอาของล่อตาล่อใจมาวางแล้วก็ใน Flower Dome เนี่ยเห็นตอนนี้มีโชว์อะไรอวตารอยู่ก็คือต้องเสียตังค์ถึงจะเข้าไปอ่ะอินเทรนไงเหมือนเหมือนอวตารแทนที่จะไปอยู่ในห้างก็มาอยู่ตรงตึกที่สวยๆนี่แทน
Avatar The Experience Garden by the Bay Flower Dome อยู่ทางนั้น มีหลายราคามากเลยเนอะ แต่คนก็เข้าเยอะเนอะว่าไหม
แสดงว่าเขาไปเดินดูรอบข้างนอกเล่นๆไม่ได้นะต้องซื้อตั๋วก่อน
เมื่อเรามาถึงที่แล้วเราจะเดินดูแต่ข้างนอก
เดินดูแค่ที่จองมา
Entrance to Cloud Forest
ถ้าไปอยากถ้าอยากไปอีกตึกนึง
อยู่ข้างล่าง เขาให้เดินดูป่า เดินดูสวนแบบฟรีๆแบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะ
อันนี้เป็นหลักการของสมัยนี้ก็คือให้ฟรีส่วนใหญ่แต่เก็บส่วนเด็ดที่สุดเอาไว้ถ้าเกิดใครจะเข้าส่วนเด็ดที่สุดก็ต้องจ่ายแพงนิดนึงแต่ส่วนที่เหลือฟรีเยอะ
เขาก็ยอมจ่ายไง
เออ
นี่ไงข้างในเป็นแบบนี้เราก็เกาะรั้วไป เกาะกระจกชมไปก่อนนะ
มองไม่เห็น
นี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เหมือนสมัยก่อนยืนมอง โอ้เครื่องบิน เครื่องบิน
ไม่รู้ข้างในมีอะไรมั่งนะแต่ว่าเหมือนเข้าไปดูเดินดูต้นไม้แปลกๆอย่างนี้หรือเปล่า
อืม เนี่ยถ้าเดินรอบๆอ่ะ ฟรีหมดเลยนะ เดินเล่นเดินชมวิว โอ้โห สวยมากอยู่ได้ทั้งวันเลยอ่ะ อันนี้คือด้านหน้า Cloud Forest Christmas Wonderland นี้เราจองมาแล้ว
เขาเขาดูด้วยความไวแสงมากอะตัวเล็กอย่างนี้รู้เรื่องได้ไง
เขาดูแค่สกรีนหรือเปล่า แล้วเดี๋ยวให้เราไปยิงอีกทีนึงละมั้ง
อ๋อ
ตรวจ คิว อาร์ อีกรอบนึง
อ๋อ
ฝนตกพรำๆ ร้อนเหรอ
ตกน้อยลงแล้วอะ
เอามาบังดีไหม
ฟังได้ไหม
Christmas Wonderland ก็คือตกแต่งไฟประดับ เขาไม่ได้จำกัดเวลาใช่ป่ะ
ก็ก็ไม่ได้มีพูดถึงนะ
เขาก็คงไม่คิดว่าจะมีใครอยู่ได้หลายชั่วโมงหรอกมั้ง พื้นที่แค่นี้ มันก็คงไม่ได้เยอะหรอกมั้ง แค่สิบเหรียญไม่ต้องคิดมาก
ระวังมากเกิน <laughs> คุณครูจะบอกว่าเราอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วก็คุณครูจะวนไหนก่อนดีวะ
เดินตามคนเข้าไป
มีเซนนิกสแควร์เมอรี่เลนเอลเฟสโกคืออะไรไม่รู้
อ่า ดูเหมือนใหญ่นะ แต่จริงๆมันไม่ได้ใหญ่หรอก
โอ้
ไม่ต้องคิดมากไป เดินตามคนเข้าไป โอ้ สวยเหมือนกันเนาะ
เออโธ่ทำไมยังไม่มืดกะพิษ
เดี๋ยวก็มืด ก็ดีไง ได้แสงโพเพไง
อ๋อแต่เดี๋ยวนะถ้าเราเข้ารอบช้ากว่านี้แล้วเราก็จะอดดูไอ้แสงสีที่ที่เบ
อ่า โอ้ใช่ เราต้องไปดูแสงสีตอนสองทุ่มเนาะ เหมือนเข้ามาเดินในสวนสนุกที่ไม่มีเครื่องเล่น
เออใช่ใช่ ไอ้ต้นใหญ่สุดตรงกลางเนี่ย ที่มีอยู่ต้นเดียวเนี่ย เรียกว่า Super Tree Observatory ก็คือตั๋วสิบเหรียญก็ขึ้นไปดูวิวข้างบนแต่เราไม่ได้ขึ้น
อืม อันนี้คือเข้าไปทำอะไรอ่ะเข้าไปถ่ายรูปเหรอ
โอ้ เข้าไปถ่ายรูปได้
โอ้เขาไปนั่ง มีอะไรเกิดขึ้น ทำไมดูเหมือนไม่ค่อยมีใครนั่ง มันเปียกใช่ไหม มันเปียกเหรอ
ก็ดูหลังคาดิเขา
อ๋อ นึกว่ามีหลังคาใช่ไหม <laughs> พอแล้ว ไปแล้วกลับบ้านลูก ฝนตกแล้วลูก ยังไม่มีหลังคา เร็วลูก ออฟอยากไปคุยกับซานตาคลอสบ้าง ว้าว มีเสียงเพลงโอ้ยเหมือนกลับไปเป็นเด็กที่ตอนเด็กไม่เคย
โอ้ นั่นที่ตอนเด็กยังไม่รู้จักเลยคริสต์มาสคืออะไร
เอ๊ะ จินตนาการเอาไง เคยได้ยินแต่เพลงไง เคยอยากจะมาดิสนีย์แลนด์ตอนช่วงคริสต์มาส เขาเหมือนให้เราเข้ามาถ่ายรูปเนอะว่าไหม
เออ ส่วนใหญ่จัดประกอบถ่ายรูปนั้นเลย
อืม
ของขวัญเพียบ
เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวเปียก
เปียก นั่งไม่ได้
อ่า Christmas market
เดี๋ยวนะ คนขายจะต้องแต่งตัวซานต้าด้วยนะ
เออว่ะ
ถึงจะเข้าธีม
เออนะ ม้าหมุนนี่ไม่ฟรีนะ คนละห้าเหรียญ
ผู้กำกับคนนี้
ขึ้นไปดูวิวเฉยๆ
เออ
ใช่ไหมอันนี้ขึ้นไปดูวิว แล้วก็ถ้าเป็นขึ้นในตรงทางเดินตรงนั้นก็อีกอีกตั๋วหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ใช่
ตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารคาร์นิวัล
แล้วตรงนั้นอะไร
ตรงนี้ดูดีนะ
เออดูดีสุดในทุกที่เลย
ที่โรงแรมเราอ่ะเขามีไอ้ลูกกวาดแบบนี้ให้หยิบนี่แต่เราลืมหยิบเนาะ
เออเออใช่
เออเดี๋ยวกลับไปหยิบดีกว่าเห็นแล้วอยากกิน น่ารักดีเนาะแต่ว่าคนที่เป็น staff น่าจะใส่เป็นชุดมาสคอตแบบว่ากระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
โอ้ใช่ใช่ใช่
เป็นชุดซานต้าหรือชุดเอลฟ์นะใส่หมวกเอลฟ์ก็ยังดีนะ
ชุดเอลก็ยังดี หรือเสื้อเป็นลายเอลสีของเอลก็ยังดี ก็มาถึงทางเดินแห่งแสง
Walk of Light
Have yourself a merry little Christmas.
โอ้โห โอ้มีลูกเล่นด้วยอ่ะสวยจัง
นี่มันไม่ใช่ไฟที่เอาไปประดับคริสต์มาสธรรมดานะดูเหมือนแต่ละหลอดเนี่ยมันมีแผงวงจรอยู่เหมือนแบบสามารถใส่โปรแกรมได้ให้มันเป็นภาพต่างๆได้
เออทำยังไงเนาะ ที่นี่เขาเด่นเรื่องแสงเนาะว่าแม้ตรงที่เขาเล่นแสงน้ำพุอ่ะตรงนั้นก็ใช่นะ
เออ น่าจะได้ชื่อว่าเป็นเมืองแห่งแสงเหมือนเหมือนกับปารีสก็เป็นเมืองแห่งแสง
เออ สวยมากๆเลย อันนี้เขามีให้ถ่ายรูปด้วยนะนี่ อันเดียวหก สองอันสิบมีไฟสิบสองโยนแหวนลงขวดแล้วก็ถ้าได้ก็ได้ตุ๊กตา
เหมือนพนัก
ลงแค่อันเดียวนะลงแค่อันเดียวก็ได้ตุ๊กตาแล้วนะ
เหมือนเหมือนง่ายนะ
แต่ไม่ได้อ่ะดูดิ
โยนเยอะแยะไม่เห็นจะลงสักที
โยนไม่ได้สักทีอ่ะ มันเหมือนง่ายว่ะดูดิมันไม่ลงอ่ะ
ดูดิพนักงานเขาก็โยนให้ดูแล้วว่าไม่ลง ถึงเวลาจากลา
เวลามีคนเยอะๆมีเสียงเพลงกระตุ้นมันก็สนุกดีนะ
เออ อยากอยู่ต่อแต่ว่ากลัวไปไม่ทันดูน้ำพุแสง
ตรงนี้สวยดีนะ ราคาอาหารก็ไม่ได้ถือว่าแพงนะราคาขั้นต่ำก็ประมาณแปดเหรียญ ถ้าเล็กๆอะไรหน่อยแบบเล็กสุดเลยสำหรับเด็กก็ประมาณห้าเหรียญส่วนใหญ่ก็จะประมาณสิบขึ้นสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อันนี้ก็สิบสองเหรียญ แฮมเบอร์เกอร์สิบห้าเหรียญสิบแปดเหรียญคิดดูดิสมมุติว่าถ้าเกิดว่าซื้อลักษณะเดียวกันแต่ว่าไปนั่งกินในโรงอาหารกับนั่งกินในสถานที่สวยๆแบบเนี้ย
อืมมันก็ใช่
มันก็อร่อยขึ้นเยอะอ่ะ
นี่ขนาดเสียค่าเข้านะถ้าไม่เสียขึ้นมานี่จะมีคนสักแค่ไหนคิดช้าตั้งแต่ตอนแรกที่ยังเหลือมีคนแค่ประมาณหนึ่งในสี่ของอันนี้
อุ้ยแค่ประมาณไม่ถึงสิบคนเองที่รออ่ะ
เออตอนนั้นก็ชวนแล้ว
ตอนนี้ดูดิ ดูคนดิ
จะกลับใจตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
ออกแล้วนะ
อ๋อนี่ไป marina bay sands เลยนะเนี่ย
เป็นไงบ้าง
ดีประทับใจดีส่วนใหญ่เป็นสถานที่ให้ไปถ่ายรูปทั้งนั้นคือเหมือนให้เด็กนักศึกษามาสร้างไอ้พวกนี้ก็ยังได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้เป็นของที่ทำยากอะไรอะแต่สิบเหรียญก็โอเค